เอาเข้าไปเลย นะฮะ2 ปอ
ตอนนี้กำลังลงหาปลาอยู่
ครับปอปราบ ปอปลื้ม แล้วก็ ปอปรัดนะฮะ3 ปอปอ1กับปอ2ละเลงเลยใช่ไหมฮะ
เจอแล้ว
เจอแล้ว
เจอแล้ว แล้วก็เอามา
โอ้ยปอ1ปอ2และนี่ปอ3ใช่ไหม
ครับ
ปอ3ปอ3ยังนอนอยู่เลย แล้วพ่อมึงป4ใช่ไหม อ้าวถ้ามีความสุขก็เล่นกันไป นั่นแหละครับ บรรยากาศ มันต้องอย่างนี้แหละฮะ นะครับบรรยากาศเอา
เราต้องเอาใส่ตัวเอง
เล่นกันไปสนุกสนาน
เรา
เอาเลย
ก็เป็นพลังไฟ
เดี๋ยวก็มีการจัดการกัน เดี๋ยวก็มีการจัดการกันเล่นกันไปเลย นะฮะดูท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ถ้าแน่จริงกลิ้งเลยสิ แต่กลิ้งอะไรสิ
เข้าหน้า
ก็แล้วแต่
ดำน้ำไม่เป็น
เอาเลยป.1 ป.2นะดูป.1 ป.2นะที่ สนุกสนานมาก ส่วนป.3นี่ไม่ให้ลงนะป.3นอนก่อนนะถ้าลงไปนี่ยังช่วยตัวเองไม่ได้เดี๋ยวขี้ดินขี้ทรายขี้เลนเนี่ยเข้าหูเข้าตาโอเคไหมป.3โอเคไหม โอเคไหม โอเคนะ
เยี่ยวเหรอ เยี่ยวดิ
เป็นไง
ไอ้ปากเยี่ยวตรงเนี้ยไม่อยากเอามาแกล้ง
<laughs> สนุก สนุกพ่อมึงเลย เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกัน
เจ้าผีนางร้าย
เดี๋ยวจะจับอาบน้ำแช่น้ำตีไอ อาบไปซักฟอกเต็มที่อย่ามาโกรธกันนะ เข้าใจ
เข้าใจ สนุก
ดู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 
อาบน้ำสนุกดี
สนุกดี ใช่ไหม
ใช่
ป.1 ป.2
คนมันชิวๆอะครับ
<laughs> พ่อมันชิวๆเอาเลยนะ นั่น อืม อืม
ตอนนี้กำลังหาหุ่นยนต์
อืม
เดี๋ยวคอยดู จะเล่นน้ำอีก
อืม เด้อมีคนจะเจอไม้เดียวดูไม้เดียวทั้งคู่ไม่นานเกินรอ
อาบน้ำ
เดี๋ยวจะถ่ายให้แม่งดู นะถ่ายให้คุณแม่ดูว่าลูกอยู่ที่บ้านเนี่ยเป็นไงบ้าง เลี้ยงไม่อยู่เอาไม่อยู่
ต้องได้เล่
เออ นะ กัดฟันแล้วกัดฟันอีกนะ อืม เออใต้ป.3นี่ลงได้ด้วยนะสนุกสนานใหญ่นะแต่ยังเล็กอยู่นะป.3รอไปก่อนอุดจมูกทำไมอยากตายเหรอ เอออุดจมูกตัวเองอยากตายใช่ไหม
จมูกคือตาย
นี่ไง เออ เหม็นอะไรที่อุดจมูกตัวเองยังไง สนุกสนานไหมล่ะ สนุก เออ นั่นแหละ
เอาใส่ในกระมังใส่กระมัง เดี๋ยวจะไปล้างก่อนนะ
เดี๋ยวยายล้างกระมังก่อนใครเอาขี้เลนใส่นั่นนะนะนะ โอ้โห เออ เดี๋ยวจะส่งให้แม่เองดู เป็นไงล่ะสนุกไหมล่ะ
เดี๋ยวล้างตัวเองก่อน
เออ เอาล้างขาพ่อหน่อยดิ ทีไหมทีไหม
ยา
ทีไหม
แล้วก็ล้าง
ล้างขาหน่อยล้างขาหน่อย น้องล้างมือหน่อยน้องล้างมือหน่อย ล้างมือล้างตัวอาบน้ำเลย
เอาไหมเอาไหม
เออลองโทษนะ นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
เข้ามากัน